ข้าวอบเผือกหอมๆ เครื่องแน่นๆ มาดูวิธีทำจากอาม่ากันค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะหั่นกุนเชียงกันก่อนค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมไว้ จากนั้นเราจะนำเผือกที่หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นำลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดพอให้ผิวด้านนอกของเผือกเริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ ก็ตักพักไว้ค่ะ นำกุนเชียงลงไปทอดต่อได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนๆ พักไว้นะคะ และนำเห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้แล้วนำลงไปทอดพักไว้เช่นกันค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็ตักน้ำมันออก เหลือติดกระทะนิดหน่อย ใส่เนื้อไก่ที่หมักไว้แล้วลงไปผัดค่ะ พอเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัด ตามด้วยเห็ดหอม ตามด้วยแปะก๊วยที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กุนเชียงลงไปค่ะ ตามด้วยพุทราเชื่อม ใส่เผือกที่เราทอดไว้แล้ว ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ตามด้วยน้ำตาล ใส่ซอสปรุงรสค่ะ พริกไทย วันนี้เราจะใช้เป็นผงปรุงรสคลีนนะคะ ใส่ข้าวหอมมะลิที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปจนท่วมประมาณนี้ค่ะ ปิดฝาอบทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที การที่อาม่านำเผือกมาทอดก่อน จะทำให้อบแล้วเผือกไม่เละ ยังคงเป็นชิ้นน่าทานค่ะ ครบ 20 นาทีแล้วเรามาเปิดดูข้างในกันค่ะ หอมมากๆค่ะ หน้าตาน่าทาน เครื่องแน่นๆ ข้าวอบเผือกอร่อยระดับภัตตาคาร ทำทานได้ง่ายๆ เพื่อนๆ ลองนำไปทำทานในครอบครัวได้เลยค่ะ